สวัสดีครับสำหรับในตอนนี้จะนำเสนอวิธีการสร้างรายงานแบบพื้นฐาน เราจะได้เรียนรู้นะครับสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนที่เป็นฟอร์มกับส่วนที่เป็นตัวออกแบบรายงาน เรามาเริ่มกันนะครับ ไปที่ในส่วนของ Project Manager ที่เราได้สร้างไว้นะครับเป็น My Project จากนั้นไปที่ฟอร์มแล้วก็คลิกเลือก New สร้าง New Form ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือเราก็จะได้ฟอร์มเปล่าๆขึ้นมา ในตัวนี้จำได้นะครับว่าเราจะเปลี่ยนหัวเรื่องนะข้อความตรงนี้ก็คือมาอยู่ที่แคปชั่น ผมตั้งเป็นรายงานรายชื่อลูกค้าดังนั้นก็มาเปลี่ยนพื้นหลังนะครับเป็นสีฟ้าๆในส่วนของชื่อฟอร์มก็ตั้งเป็น Report ก็ FRM FRM USTOMER Form Customer Report ในส่วนของ Data นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทุกๆ ฟอร์มที่ผมทำเนี่ยจะใช้ Data Session เป็น 2 แต่ตอนนี้เราจะใช้ Data Session เป็น 1 ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนที่หลัง เนื่องจากว่าเราจะอาศัยให้มันสร้าง Cursor ขึ้นมาจากฟอร์มนี้ แล้วก็จะสร้าง Report โดยโยงกับ Cursor ซึ่ง Cursor ที่ได้เนี่ยมันจะต้องสามารถเรียกใช้ได้ในทุกๆหน้าจอนะครับโอเค พอได้อันนี้แล้วเดี๋ยวผมขอเซฟก่อนเซฟข้อมูล เราจะเก็บฟอร์มนี้ไว้ในโฟลเดอร์ฟอร์ม ตั้งชื่อฟอร์มให้เหมือนกับชื่อ ของฟอร์มเมื่อกี้นี้ frm report โอเค เราก็เซฟเสร็จก็จะได้ฟอร์ม customer report ออกมา ต่อมานะครับให้ไปเปิดในส่วนของไปดู form control อยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างหลังนี่เอง ก็คลิกขวาเลือก Form Control โอเค ย้ายสักหน่อยหนึ่ง ใน Form Control นี้เราจะเอาอะไรบ้าง สมมุติผมจะให้เลือกข้อมูลระหว่างช่วง ก็คือข้อมูลรหัสลูกค้าจากช่วงหนึ่งถึงช่วงหนึ่ง เราก็ต้องสร้าง text box ขึ้นมาก่อน เพื่อรับค่า กำหนดรายละเอียดต่างๆนะครับ กำหนดชื่อเป็น txt form ผมตั้งแค่นี้พอจากนั้นนะครับเปลี่ยนฟอนต์ไปที่ font charset ก็เลือก Tahoma เป็น 12 point แล้วก็มาเปลี่ยนในส่วนของความสูง ก็จาก font height ตรงนี้ก็เป็น 28 เราก็ดูนะครับว่า Cust ID เนี่ย ตอนนี้ดูโครงสร้างเดี๋ยวผมกลับเข้าไปที่ SQL Server Management Studio มาดูในส่วนของคอลัมน์ มีขนาดเป็น 10 เดี๋ยวเราก็แก้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Data ตรงในส่วนของ Input Mask นะครับ เราก็ใส่ x ไป 10 ตัว ก็คือเพื่อกำหนดขอบเขตว่าเวลาเราป้อนข้อความไม่ให้มันเกินนี้ ต่อมานะครับก็ทำการสร้าง Label ในส่วนของฟอนต์นะครับก็เปลี่ยนเหมือนเดิม Backstyle ก็เป็น Transparent ข้อความ กำหนดเป็น Auto Size นะครับผมก็ใช้คำว่าจากรหัสลูกค้า เสร็จแล้วทำการ Copy นะครับก็คือกด Shift แล้วก็คลิกเมาส์นะครับเพื่อเลือกทั้ง2รายการ ก็ Copy แล้วก็ แปะเข้าไปจากรหัสลูกค้าถึง เสร็จแล้วก็กำหนด ชื่อเป็น txt2 ก็มี from กับ to เดี๋ยวผมลากแถบแสงคุม2 object ตัวนี้นะครับ เราสามารถกำหนดในส่วนของ format นะครับ align left ตัวนี้มันก็จะจัดให้ขอบด้านซ้ายตรงกัน ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือลากคลุม 2 อัน ก็มาที่ format align right side นะครับ ก็จะตรงกันละ อันนี้ก็จะได้ ปุ่มสำหรับใส่ข้อมูลเพื่อจะไปกรองนะครับในการ query ข้อมูลออกมาทำ report ต่อมาสร้างปุ่มอีก 2 ปุ่มนะครับ ก็ไปที่ command button ปุ่มแรกนะครับ ตั้งชื่อเป็น command print เสร็จแล้วก็กำหนดฟอนต์กำหนดข้อความว่าพิมพ์ กำหนดฟอนต์นะครับ ในส่วนของ Western เป็น Tahoma เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นผมก็ Copy อันนี้มาไว้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะพิมพ์คำว่าออก เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น cmdexit exit สมมุติเอาแค่นี้นะครับ จริงๆ มันอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีก อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ในขั้นสูงๆขึ้นไป ตอนนี้เราสร้างฟอร์มในการรับข้อมูลเพื่อจะนำไปออกรายงาน ต่อมาเราจะต้องเขียนคำสั่งในการติดต่อฐานข้อมูลนะครับ ติดต่อกับ SQL Server นะครับ ก็ยังจำพวกนี้ได้อยู่ เดี๋ยวผมเปิด ดับเบิลคลิกที่ Form Customer Add ขึ้นมา เราจะอาศัยเดี๋ยว กำหนดให้มันเป็นหน้าต่างย่อยๆนะครับ คือมันเปิดพร้อมกันได้หลายๆฟอร์มนะครับ อันนี้ก็ข้อดีของ Visual Fox ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ดูในส่วนของ Form Load ก่อน สิ่งที่เราจะก๊อปก็คือช่วงของการติดต่อกับ SQL Server ก็คือตรงนี้ถึงตรงในการติดต่อถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ Copy มา แล้วก็ไปดับเบิลคลิกตัวนี้ เพื่อเปิดโหลด เอาโค้ดมาวางนะครับ อันนี้ก็คือโค้ดที่ใช้ในการติดต่อ ต่อมาก็ดับเบิลคลิกตัวนี้อีก ก็จะเข้าไปที่ Unload นะครับของฟอร์มตัว Customer Add ก็ Copy มา แล้วก็ไปที่ฟอร์ม Unload ของตัวรายงาน ก็ใช้โค้ดเนี้ยผมก็จะใช้โค้ดตัวเนี้ยเปิดปิด ก็คือติดต่อกับ SQL Server นะครับ พอได้นี้เสร็จตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ก็ปิดไป เราลองเซฟแล้วรัน มันก็จะได้ฟอร์มเรียบร้อย แล้วเราก็ปิด ตอนนี้มาดูในส่วนของปุ่มออก เรามาเขียนคำสั่งตรงนี้กันก่อน ปุ่มออกก็เวลาเราจะออกจากหน้าฟอร์ม ก็คือปิดฟอร์มคำสั่งที่ใช้ก็คือ this form release นะครับ แค่นี้เอง ก็คือถ้าอยู่ตรงไหนก็ตามแล้วเราต้องการปิดฟอร์มก็สั่ง this form release นะครับ แต่มันจะมีอยู่2 method ที่ทำไม่ได้นะครับ ก็คือตัว form load เนี่ย ถ้าจะปิดฟอร์มต้องใช้ return f กับ init นะครับ ก็คือมี2ตัวเนี้ยที่ถ้าต้องการจะปิดฟอร์มต้องใช้คำสั่งนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้เรียบร้อยนะครับ ก็ลองเซฟแล้วรัน อันนี้ครับออกได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดฟอร์มให้มันอยู่ตรงกลางซะหน่อยนะครับ ก็ auto center นะครับ ให้เป็น true พอเรารัน ก็จะอยู่ตรงกลาง โอเค เดี๋ยวเราจะป้อนอันนี้เสร็จแล้วก็พิมพ์แล้วก็ออกรายงานนะครับ โอเค แต่รายงานยังไม่ได้เราต้องเอาข้อมูลกันก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเรากำหนด default data session เนี่ย เดี๋ยวพอรันแล้วมันจะได้ข้อมูลออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลอันนั้นไปสร้างเป็นรายงานอีกทีหนึ่ง วิธีการก็คือเข้าไปที่ในส่วนของปุ่มพิมพ์ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อเปิดหน้าสำหรับการป้อนคำสั่งก็คือ command print แล้วก็คลิก สิ่งที่เราจะทำก็คือการเลือกข้อมูลขึ้นมา ก็เลือกข้อมูลอยู่ตรงไหนก็คำสั่ง add ก็ได้ หรือคำสั่ง edit ก็ได้ลองเข้าไปดูนะครับ ในการเลือกข้อมูลถ้าสำหรับ add นั้นผมใส่ไว้ในโหลด ก็ก๊อปมาเลยก็คือใช้ตัวนี้จนถึงตรงนี้นะก็คือถึงเลือก select customer นี่ก็คือเลือกตารางมาใช้งาน ก็ copy เสร็จแล้วก็ปิดไป เราก็เอาอันเนี้ยมาแปะเลย เดี๋ยวเราจะทำการเลือกข้อมูลกันก่อนนะครับ ก็คือเวลาเราเลือกข้อมูลเนี่ยเราก็ไม่เอา select top ละ เพราะว่าเราเป็นช่วง การเลือกข้อมูลเป็นช่วงเนี่ยก็จะเขียนคำสั่ง ถ้าใครไม่ทราบก็ไปเปิด Google ดูก็ได้ครับ SQL จะใช้คำสั่ง between เลือกเป็นช่วงนะครับ ก็คือ SQL between จากนั้นลองเข้าไปดู วิธีการก็คือ select ชื่อคอลัมน์ตามด้วย table แล้วก็ where ก็จะเอาตัวนี้มาใช้ ก็พิมพ์คำสั่ง where column name เราจะหาอะไรอย่างที่บอกนะครับ ก็คือเราจะเอา customer ID เราก็ดู customer ID ก็คือตัวนี้ สำหรับเนี่ยใน SQL Server เนี่ยจะสังเกตเขาจะใส่วงเล็บก้ามปูไว้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถใส่ตามเขาก็ได้นะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าอันนี้คือขอบเขตของคอลัมน์หรือชื่อตารางหรือชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน คือเนื่องจากว่า SQL Server เนี่ยมันยอมให้เราสามารถตั้งชื่อที่เว้นวรรคได้ แต่ถ้าเราเว้นวรรคปุ๊บเอาไปใช้กับโปรแกรมอื่นเนี่ยอาจจะ error นะครับ ดังนั้นเขาก็เลยให้ใส่ครอบ แต่จริงๆก็ไม่ควรจะทำนะครับ ในการตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ห้ามเป็นเว้นวรรค จากนั้น between ระหว่างค่า เราจะเลือกโดยการเลือกข้อมูลจาก txt form ตัวนี้ ก็ต้องอ้างนะครับ โดยใช้ตัว question mark แล้วก็ this form จุด txt from ข้อมูลจะเก็บอยู่ใน property ที่ชื่อว่า value เช่นกันนะครับ อันนี้ก็ this form dot txt to dot value อันนี้ก็คือการเรียกข้อมูล เวลาเรียกข้อมูล ถ้าเราต้องการข้อมูลทั้งหมดทุกคอลัมน์ก็ใช้ดอกจัน แต่ถ้าข้อมูลมันเยอะมากการเรียกทั้งหมด แต่จริงๆ เราใช้แค่ไม่กี่คอลัมน์ มันก็จะเสียเวลาในการโหลด อย่างเช่นถ้าผมต้องการแค่ cust ID cust name province จังหวัด แล้วก็ credit สมมุติเอา 4 อันนะครับ เอา 4 อัน เราก็อ้างชื่อได้เลยนะครับ ดอกจันก็เอาออก ก็คือมี cust ID cust name แล้วมี cusprovince province แล้วก็ credit นะครับ แล้วก็เลือกตารางจาก customer พอเราได้นี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดู แล้วผมจะ browse พอได้ข้อมูลมาแล้วผมจะใช้คำสั่ง browse เพื่อดูข้อมูลในรูปแบบของลักษณะของตาราง ก็ลอง save นะครับ ก็คือ save and run ก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็ run นะครับ ลองพิมพ์มาดูอันนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ กด escape ออกไป ถ้าเราใส่ 0 0 0 0 1 0 0005 นะครับ ก็คือเลือกระหว่าง 1-5 ดูซิว่ามันจะออกไหม จากนั้นเราคลิกพิมพ์ก็จะออกมา 1 2 3 4 5 แต่ตอนนี้ไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะไปอิงกับภาษาของบนฟอร์มนะครับ เดี๋ยวผมปิด ถ้าเราต้องการจะแสดงภาษาไทย เราก็ต้องไปกำหนด property ของฟอร์มตรงนี้นะครับ ในส่วนของ layout ตรงนี้ก็เปลี่ยน ก็เป็นไทยเรียบร้อยนะครับ ลองเซฟแล้วพิมพ์ใหม่ ก็จะได้ละอันนี้เข้ามันก็จะอิงกับฟอร์ม เราก็ตรวจดูข้อมูลก่อนนะครับ พวกนี้เราสามารถจะไปเช็คผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือคำสั่งเนี้ยแล้วเราก็ก๊อปมาใช้ใน SQL ใน Visual FoxPro ก็ได้นะครับ มันก็จะเหมือนคำสั่ง SQL ปกติ พอได้อันนี้เสร็จ เราก็ปิดฟอร์มนี้ แล้วลองกลับไปที่ในส่วนของ Command ลองพิมพ์คำว่า browse ดู คุณจะเห็นข้อมูลที่มันปรากฏอยู่บน Visual FoxPro ก็คือไอตัว Data Session เนี่ย ตอนที่เรากำหนดเป็น 1 เนี่ย เวลามันทำงานเนี่ย แม้ฟอร์มจะปิดไปแล้ว ถ้าเกิดมี Data ค้างอยู่ มันก็ยังค้างอยู่ มันจะไม่ถูกปิดไปพร้อมกับฟอร์ม อันนี้เหมือนกับเป็นการแชร์ข้อมูลกัน ก็ใช้วิธีนี้แชร์ก่อน เอาข้อมูลออกมาก่อน พอได้ข้อมูลเสร็จ เราก็จะทำการสร้างในส่วนของ Report ให้กับตัวนี้นะครับ ก็ไปที่ Project Manager เดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ ข้อมูลยังอยู่นะครับ จะสังเกตว่าข้างล่างจะมีหมายเลข Record นะครับ มีชื่อตารางแสดงอยู่ตรง Status Bar ด้านล่างสำหรับรายงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะสอนวิธีสร้างรายงานแบบพื้นฐานก่อน ก็มาที่ Report จากนั้นเลือกปุ่ม New เลือก New Report จริงๆ จะใช้ Report Wizard ก็ได้นะครับ ก็ลองเอา New ก่อนละกัน ในส่วนนี้เขาเรียกว่า Report Designer ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ simple มากนะครับ แล้วก็จะมี Report Control ขึ้นมาให้เรา 1 อัน ถ้าไม่ขึ้นก็คลิกตรงนี้ หาดูว่ามันมี Report Control ตัวนี้อยู่หรือเปล่า มีอยู่ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็คือเอาวาง Text Box วาง Label อะไรข้อความก็แล้วแต่นะครับ หรือจะใส่เส้น วิธีการนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยมันจะมีวิธีทำแบบรวบรัดอย่างเร็วนะครับ ก็คือหลังจากที่เปิดอันนี้มาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะขี้เกียจนะครับ ก็จะใช้เมนู Report จากนั้นผมจะเลือก Quick Report ในส่วนของ Quick Report เนี่ย มันจะช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการสร้าง Text Box หรือวาง Label โดยมันจะดึงข้อมูลมาจากไอ้ตารางที่เราเปิดไว้เนี่ย ก็ในส่วนของ Report มันก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ แบบแนวนอนกับแนวตั้ง เราส่วนใหญ่เราจะใช้แบบแนวนอนให้มันเป็นตารางออกมา จากนั้นเนี่ย title ก็คือจะเอาชื่อคอลัมน์มาหรือเปล่า ถ้าเอามาก็เลือก ผมก็ส่วนใหญ่ผมจะเอามา ส่วน alias add alias ก็คือชื่อตารางอย่างเงี้ย ชื่อตารางอย่างเช่น table customer อย่างเงี้ยคือ alias ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมไม่ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ชอบเอามานะครับ เพราะบางทีผมไป reuse กับตัวอื่นได้ ผมก็เอา alias ออก จากนั้นก็จะมีในส่วนของ field ก็คลิกเข้าไป อันนี้ก็คือ field ที่อยู่ในตารางที่เรา select มาเมื่อกี้นี้ ก็คือเราเปิดตารางไหนอยู่ มันจะแสดงรายชื่อคอลัมน์ก็คือชื่อ field นี่แหละ ออกมาตามจำนวนที่มันมีอยู่ในตาราง ดังนั้นเนี่ยเราจะเลือกอันไหนบ้างก็ดับเบิลคลิกไป หรือจะคลิก all ก็ได้ดับเบิลคลิกมันก็กระโดดไปฝั่งนี้ ผมเอาทั้งหมด ผมก็เลือกนะครับ แล้วก็โอเค จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค มันก็จะ generate ให้อัตโนมัติ มาดูในส่วนของโครงร่างของรายงาน รายงานเนี่ยพอเราเปิดขึ้นมา มันจะมีโครงสร้างอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือเราสามารถขยับมันได้โดยการเลื่อนตรงแถบ band อันนี้เขาเรียกแถบที่เป็น band header นะครับ ก็คือส่วนหัวของกระดาษ ส่วนหัวของรายงาน เราสามารถเลือกแล้วก็ลากวางอะไรตามต้องการได้เลยนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนนี้ก็คือ band detail นะครับ เราสามารถย่อขยายได้ ก็คืออยากให้บรรทัดห่างก็ขยายออกมา หรือจะชิดไปก่อนนะครับ เราสามารถขยับก็เลือกไปแล้วขยับให้มันมีช่องว่างหรืออะไรเงี้ย เสร็จแล้ว page footer ก็คือท้ายกระดาษก็อยู่ที่ว่าเราจะเว้นท้ายกระดาษเยอะมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ Cust ID เนี่ย เวลาเราจะปรับแต่งเราสามารถดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย ไอสิ่งที่อยู่ใน expression เนี่ยก็คือชื่อ field หรือชื่อคอลัมน์ในฐานข้อมูล ถ้าเราในตารางอะถ้าเราไม่ทราบเราอยากจะดูเราก็คลิกมันก็จะแสดงเนี่ยรายชื่อออกมา เวลาเราทำจริงๆเนี่ยเราก็สามารถใช้แบบนี้ได้ก็คือลากตัวเนี้ยไปวาง เสร็จแล้วมันจะถาม expression ก็คือเลือกอย่างเงี้ย cust ID แล้วก็โอเค แล้วก็โอเค มันก็จะได้มาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะใช้ Quick Report ก็ได้เร็วดี แต่มันใช้ได้ครั้งเดียวพอทำเสร็จแล้วมันจะเป็นสีเทาไม่ให้เราเลือกอีก โอเค อันนี้ก็คือมันก็ได้ลักษณะเดียวกันนะครับทำแบบนั้นก็คือมันจะอยู่ใน expression ตัวนี้ ต่อมาเนี่ยมาดูเรื่องของสไตล์ฟอนต์แต่ละคนเนี่ยฟอนต์ไม่เหมือนกันนะครับ เครื่องผมเนี่ยกำหนดจริง ๆ แล้วเนี่ยรายงานเนี่ยผมกำหนด default font ไว้ก่อนตั้งแต่แรกนะครับว่าเป็นสารบัญ New 16 ซึ่งมันสามารถกำหนดไว้ในส่วนของ report ตรง ในส่วนของ default font ตอนแรกได้ ตัวนี้ผมกำหนดไว้ มันก็จะจำ แต่เวลากำหนดฟอนต์ซึ่งไม่มีอยู่ในเครื่องอื่นเนี่ย มันจะพิมพ์ไม่เป็นภาษาเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไทยสารบัญเนี่ย TH สารบัญมันเป็นฟอนต์ที่เรา add เพิ่มขึ้นมา ซึ่งใน Windows ปกติไม่มี ดังนั้นเราก็ต้องไปหาดาวน์โหลด แล้วก็มาติดตั้งฟอนต์ในเครื่องทุกเครื่องที่ต้องการใช้ฟอนต์นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาผมจะเอาโปรแกรมนี้ไปแจกจ่ายให้กับคนอื่น เครื่องนั้นต้องติดตั้งฟอนต์ที่เป็นไทยสารบัญด้วย มาดูในส่วนของ Label ก็คือชื่อ เราจะแก้ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วมันก็จะมีแคปชั่น เราสามารถเปลี่ยนได้เลย ชื่อลูกค้า อยู่จังหวัดไหนนะครับ แล้วก็วงเงินสินเชื่อ ลอง Preview ไปที่ Report แล้วก็ Print Preview ตัวนี้ สิ่งที่เราเห็นอย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันจะเป็นฟอนต์ภาษาไทยที่สเปะสปะเว้นช่องว่างมั่วไปหมด เนื่องจากว่า Report มันจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ก็คือ Report ในอดีต ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น Report ในสมัยยุคแรกๆ ก่อนที่จะมี Windows 10 ก่อนที่จะมี Windows Vista อะไรประมาณนี้คือสมัยยุค XP นะครับ ก็ใช้งานกันมา แต่พอมันมาเป็น Windows รุ่นใหม่ๆเนี่ยไอ้ฟอนต์ภาษาไทยเดิมเนี่ยมันก็จะมีปัญหา ดังนั้นเนี่ยวิธีการแก้ก็คือต้องเพิ่มคำสั่งเนี้ยไปในตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ในสถานะดีไซน์ ผมก็มาเพิ่มคำสั่งนี้ตรงหน้า command ก่อน ก็จะใช้ set report behavior ที่เป็นรายงาน 90 ก็คือ Fox เวอร์ชัน9 เนี่ยนะครับเขาทำมา support ให้ ดับเบิลคลิกคลิกไปโอเค เรียบร้อยมันจะรู้สถานะแล้วว่าตอนนี้จะใช้ตัว Engine ของ Report ที่เป็นเวอร์ชัน9 เสร็จแล้วก็ไปที่ Report เลือก Print Preview สิ่งที่เราได้ก็คือก็จะได้รหัสชื่ออะไรที่มันเป็นปกติละ พอได้นี้เสร็จเดี๋ยวเราจะทำหัวเรื่องก็เลือกตรงในส่วนของ Label เสร็จแล้วก็พิมพ์ จากนั้นจะกำหนดฟอนต์ก็ดับเบิลคลิก จะเห็นสไตล์เป็นไทยสารบัญเราจะเปลี่ยนเป็นขนาดที่ใหญ่กว่านี้ก็ไปคลิกด้านหลัง ก็เลือกเป็น 24 ก็ได้ เอาตัวหนาด้วยก็ได้ แล้วก็โอเค เสร็จแล้วก็โอเค ก็จะได้รายงานรายชื่อลูกค้านะครับที่เป็นตัวใหญ่ๆ ลอง preview ดูนะครับ จะสังเกตนะครับด้านล่างจะมีเพจ1กับวันที่ซึ่งเป็นปีขึ้นก่อน อันนี้ก็อยู่ที่ การกำหนดแล้วกันนะครับ โดยปกติแล้วบางคนก็เอาวันที่ไปไว้ด้านบน เลขหน้าไปไว้ด้านบน อย่างเงี้ย เปลี่ยนคำว่าเพจก็เป็นหน้าที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนวันที่เนี่ยดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตอนนี้มันจะมีการกำหนดเขาเรียกว่า format ตอนนี้ format style มันเป็น 2021 ก็คือปีเดือนวัน เรามากำหนด format ตรงนี้ ให้เป็น เดทที่เป็น British ก็คือวันเดือนปี เสร็จแล้วก็คลิกโอเค ต่อมาเนี่ยเราลองมา Report Preview ก็จะเห็น ในส่วนนี้ นะครับ ก็จะเป็นวันเดือนปี แต่ เห็นเป็นจุดๆแสดงว่าขอบเขตของตัวรายงานมันไม่พอ อันนี้เราก็ปิด เราก็ขยาย ให้มันยาวขึ้น ย้ายตรงนี้ลงมานิดนึง ต่อมาเนี่ยมันก็จะมีลูกเล่นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการตีกรอบด้านบนก็ใช้ rectangle ตัวนี้ วาดกรอบ ก็จะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม หรือใครอยากจะวาดกรอบตัวไหน ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วลอง Report Preview ทำไปดูไปก็ได้ครับ ค่อย ๆ แต่ง จะสังเกตนะครับว่ามันก็ได้ดีดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น ตอนนี้เราก็ได้รายงานมาเรียบร้อย บางคนอาจจะมีการทำสรุป อาจจะนับว่ามีจำนวนลูกค้าทั้งหมดกี่ราย ก็สามารถทำได้โดยการเพิ่มแบรนด์เข้าไป ตอนนี้ default มันมีแค่ 3 เราสามารถเพิ่มโดยการคลิกที่เมนู Report จากนั้น เลือกไปที่ Optional Brand ในตัวของ Optional Brand เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ Summary ถ้าเราต้องการให้มันเป็นสรุป เราก็คลิกเลือก Summary Brand ในส่วนนี้ นะครับมันจะคำนวณตาม Detail ก็คือ Summary ตาม Detail ตัวนี้ มันก็จะนับรายการที่อยู่ใน Detail นะครับว่าเราจะคำนวณอะไร ในตัวของ Summary เนี่ยเดี๋ยวมันจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเป็น Summary นะครับ แล้วแบรนด์เนี้ยมันก็จะมี เงื่อนไขอีก 3 อันจริง ๆ มันมีอยู่ 4 ลักษณะ ถ้าไม่กำหนดเลยเนี่ยมันก็คือสรุปแล้วก็ต่อจาก Detail ก็คือข้อมูลพิมพ์สุดสุดตรงไหนมันก็จะพิมพ์สรุปต่อมา แต่ถ้าเราเลือก summary print as a new page เนี่ย มันจะขึ้นหน้าใหม่แล้วมันก็พิมพ์สรุปให้ แต่ถ้าเราเลือก include header with summary ก็คือมันจะไปใส่ตรง header นะครับ ก็คือตรง header หรือถ้าอันนี้ก็คือ include page footer with summary ก็คือมันก็จะเอา summary มาใส่ตรง footer ไว้สำหรับ sum เฉพาะหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ผมไม่เลือกแล้วกันนะครับ ก็คือเอาพิมพ์สรุปต่อไป แล้วลองคลิกปุ่มโอเค มันก็จะสร้าง summary ขึ้นมา พอสร้างมาเสร็จเราก็ดูเราจะนับคอลัมน์ไหนก็ได้นะครับ ผมจะนับ cust ID นะครับ เราอาจจะ copy ตัวนี้มา แล้วก็มาวางตรงนี้ก็ได้ หรือจะสร้างแบบนี้ก็ได้ ก็ลากมาวางเนี้ย แล้วก็กำหนดเอา cust ID โอเค โอเคไปก่อน เดี๋ยวผมจะใส่ข้อความ เดี๋ยวผมก๊อปอันนี้นะ หรือเอาก๊อปมาดีกว่า ดับเบิลคลิกเข้าไป รวมลูกค้า Copy กี่รายก็ว่ากันไปนะครับ มาย้อนมาดูที่ Cust ID ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะให้มันคำนวณจะอยู่ในแท็บที่ชื่อว่า Calculate ตอนนี้มันจะถามว่าเราจะ calculate ประเภทไหน ถ้า none ก็คือปกติมันจะเป็น none อยู่แล้วนะครับ ก็คือไม่ calculate ถ้าเราต้องการ calculate ก็คลิก drop down ตัวนี้ แล้วก็เลือกว่าเราจะ calculate แบบไหน จะ sum ก็คือบวก ถ้าเขาก็คือนับ average ก็หาค่า average หรือหาค่าสูงสุดต่ำสุด standard deviation หรือ variance อะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ผมใช้เขา based on report ก็คือทั้ง report นับเลย หรือถ้า based on page ก็คือจะนับเฉพาะหน้า อันนี้ก็แล้วแต่ พอได้นี้เสร็จก็ไปที่ format เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ย type มันเป็น character แต่พอมันเป็น calculate แล้ว ประเภทมันควรจะเปลี่ยนเป็น numeric แล้ว justify จากเดิม default มันคือขวามือ เราก็ต้องเอา left justify ออก มันก็จะเป็น default ที่เป็นชิดขวามือด้านหลังตัวนี้ ในส่วนของ format expression ก็คือกำหนดรูปแบบในการแสดงผล ผมก็เอาคอมมา999 คอมมา999 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามีเกินล้านลายก็ใส่ได้นะครับ มันก็จะเกินพันมันก็มีคอมมาโอเค เสร็จแล้วก็ enter ถ้าเราต้องการเส้นขีดเส้นใต้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เส้นนี้มาขีดเส้นใต้อย่างเงี้ย ต่อมาก็ลองทำการ print preview สิ่งที่ได้นะครับ มันก็จะบอกรวมลูกค้า 5 ราย โอเค ในส่วนนี้พอเราทำเสร็จก็ทำการเซฟตั้งชื่อนะครับ report ตอนนี้เราก็ต้องเก็บ report ไว้ที่ในส่วนของ report ตัวนี้ folder report แล้วก็ตั้งชื่อเป็น rpt cost to rpt customer นะครับ แล้วก็เซฟพอเราเซฟเสร็จกลับไปที่ในส่วนนี้เราจะเห็น Report Customer โผล่มาแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ปิดไป ย้อนกลับมาที่ในส่วนของ Form Designer มาในส่วนของพิมพ์ ตอนนี้เราได้ Data แล้ว เวลาจะพิมพ์เมื่อกี้นี้ผมได้ใช้คำสั่ง set report behavior ไว้ก๊อปมาเลยครับ ต้องเอามาใส่ไว้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็น report สมัยก่อน แล้วภาษาไทยจะอ่านไม่รู้เรื่อง เสร็จแล้วเราก็ใช้คำสั่งแสดง report นะครับ ก็คือจะใช้คำสั่ง reform แล้วก็ตามด้วยชื่อ report rpt cust rpt customer นะครับ ก็เป็นแนวนี้ จากนั้นเนี่ย report เราจะทำอะไรได้บ้าง มันก็จะมีพารามิเตอร์ด้านหลังเยอะไปหมด ถ้าเราต้องการให้สามารถส่งออกไปที่ปรินเตอร์เราก็ to printer แล้วก่อนจะส่งไปปรินเตอร์ให้มีหน้าจอถามจำนวน Copy ชื่อปรินเตอร์อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ก็มี prompt จะดูที่หน้าจอก่อนหรือเปล่า ถ้าดูด้วยก็ preview ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เพื่อไม่ให้มันเป็นการพิมพ์ในฉากหลังตรงนี้ ก็ใช้ no console นะครับ ก็คือไม่ให้มันออกมาที่ฉากหลัง แล้วเราก็ทำการเซฟ จากนั้นตัวของรายงานเนี่ย คลิกตรงนี้นะครับ ตรงว่างๆของฟอร์ม ให้ไปเปลี่ยน data session ตรงนี้เป็น private นะครับ ก็คือเราจะไม่ยุ่งกับภายนอกละ เสร็จแล้วก็เซฟนะครับ ปิดไปก่อน ตอนนี้ Data มันยังอยู่ เดี๋ยวเราจะเคลียร์มันออก ก็ไปที่เมนู Windows เลือก Data Session เราจะเห็นรายชื่อตารางที่เป็นเคอร์เซอร์ปรากฏอยู่ ถ้ามีหลาย ๆ ตารางก็ close มันซะ close มันให้หมด โอเค เสร็จแล้วก็ปิด ต่อมาเราลองทดสอบก็ไปที่ Customer Report แล้วก็คลิก Run ดูตรงนี้ก็ได้ ก็จะได้รหัสข้อมูลลูกค้า แล้วก็ใส่ 1 4สมมติแล้วเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ มันก็จะทำการพิมพ์รายงานมาให้นะครับ ถ้ามีหลายหน้าอะไรประมาณนี้จะขยายจะย่อจะอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างรายงานแบบง่ายๆ ที่เราสามารถทำแบบแป๊บเดียวเสร็จ ลองทำดูนะครับสำหรับในส่วนของรายงานนะครับ ในตอนนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็พบกันในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ